ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแม่กำปองนะครับมากับฝนจริงๆมาถึงข้างบนปุ๊บฝนตกปั๊บนะครับก็ ไม่มีใครเลยตอนนี้ก็มีผู้กองแบงค์อยู่คนเดียวนะครับก็ทางก็ลื่นแล้วก็อันตรายนะครับเดี๋ยวยังไง ขอตัว ลงมาข้างล่างก่อนนะครับเนี่ยดู โอ้ มาฝนจริงๆ ไปลง ครับก็ นัด รับมอเตอร์ไซค์นะครับไว้ที่ทางออกประตูสิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยว เราก็ไปรอรับกันครับ บ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับนัดรับไว้ กับร้าน เอส เค นะครับ ที่จองไว้ก็จะเป็น Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ ลองตามไปดูครับ ครับตอนนี้ก็มารับรถเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเขามาส่งครับจากร้านอะไรนะครับ
เอส เค Service ครับ
เอส เค Service เชียงใหม่นะครับครับโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันครับ
เป็นยูทูบเบอร์
นะ ทำผิด
พรุ่งนี้เช้าผมรับทานข้าวกี่โมงก็บอกแม่นะ
อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเราคืนนี้นะครับ บ้านพักริมน้ำ ใบเฟิร์นแม่กำปองนะครับ เออ เราก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนแม่กำปองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่า เป็นยังไงนะครับที่ถนนคนเดินแม่กำปองนะครับ ไปครับ
เดี๋ยวเดิน
อืม แต่รอได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่
รถมารอก่อนรอก่อนจะได้ให้พ่อถ่าย
เข้ามาร้านนี้นะครับ แมวดอยนะครับ ก็ ถูกใจสายแมวเลยนะครับ ร้านนี้ ได้หลายอย่างเลย
ไหมคะ
ก็คุยไปคุยมานะครับ ก็เจ้าของร้านก็อยู่เชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นคนนครนะครับเหมือนกัน
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะครับ <laughs> นะครับ
ส่งของอ่ะ ร้อยแปดสิบสี่อ่ะ
ก็ได้โค้กตบตูดนะครับ สวัสดี นี่แล้วก็มาอยู่ที่ร้านเมลอนนะครับ ขายไงเอ่ยครับเมลอน เอาสองชิ้นครับ ใส่ถุงได้ไหมครับ ครับ เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่ที่พักนะครับ เมลอน มาแล้วเมลอน นี่เราก็มาต่อด้วยนี่ครับ นี่ครับ ข้าวบุกงานะครับ ครับก็เมื่อวานเราไม่ได้กินนะครับ วันนี้เราก็มาแก้มือในช่วงเช้านะครับ นี้เป็นไข่อะไรไข่ปาล์มใช่ไหมครับไข่ปาล์มไข่ปาล์มนะครับ
ไข่ปาล์มเจ้า
ขายไงเอ่ยครับอันนี้
อันละยี่สิบ
ละยี่สิบนะครับ เดี๋ยวชิมหนึ่งอันครับ
อันนอก
โอ้โหเย็นแว่นฟ้าขึ้นเลยครับ มากับฝนเลยฝนก็ตกครับ เดี๋ยวเราไปชิมนะครับนี่
เกลือมาเขา
นี่ไม่ต้องปรุงเลยก็อร่อยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต่อกันด้วยไส้อั่วแม่นิ่มนะครับนี่ นำครับไส้อั่ว ดูกันครับ ได้แล้วนะครับไส้อั่วครับ ใช่ครับ เดี๋ยวส่งให้แม่หนึ่งอันนะครับ ส่งถึง
แล้วคุณแม่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่ชลบุรีครับ
อ่าพื้นที่สีแดงเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็น แม่ทิพย์นะครับเจ้าของบ้านพัก <laughs> ริมน้ำใบเฟิร์นแม่กำปองนะครับที่ ผมได้พักเป็นนะคืนแรกนะครับก็ต้อง ขอบคุณแม่ทิพย์มากนะครับบริการดีมากๆแล้วก็ที่พักก็โอ้โหแจ่มมากครับอยากรู้ว่าดีขนาดไหนต้องมาลองนะครับนี่ครับแม่ทิพย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แม่ทิพย์มีอะไรฝากจะบอกครับนี่ครับ
อ่า
ว่ารอบหน้าทำไมนะครับ
รอบหน้าเดี๋ยวให้น้องเขาพาพาแฟนมาด้วยนะ <laughs> อ่า
ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้แล้วก็อยู่กับพี่เบสนะครับเจ้าของร้านแมวดอยนะครับแม่กำปองนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เบสมากๆเลยครับก็ได้ที่ซุกหัวนอนแล้วครับตอนนี้
เดิน
<laughs> พี่เบสกำลังพาพาไปหาที่ซุกหัวนอนครับ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ไปถึงปุ๊บมันจะเดินทะลุน้ำตกไปได้เลย
นี่ก็เป็นที่พักคืนที่สองของเรานะครับนี่ครับ แม่กำปองริมน้ำนะครับ ว้า มีเตียงโอ้โยนไปก่อนเลย นี่ห้องน้ำนะครับ ว้า โอเคอยู่นะ ครับตอนนี้ก็ นั่ง สองแถวขึ้นไปที่น้ำตก แม่กำปองนะครับ ก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้เพราะว่าทางมันลื่นนะครับฝนตกก็เกรงว่าจะอันตรายก็เลยใช้บริการ รถสองแถวเพื่อชาวบ้านนะครับนี่ คนเดียวเลยครับโอ้ นี่ครับรถก็มาส่งเราที่ตรงนี้นะครับป้ายน้ำตกแม่กำปองครับตรงนี้นะครับ ค่ารถก็ขึ้นมายี่สิบบาทนะครับ ขากลับก็ยี่สิบบาทครับ ไปครับ ลุยกันครับ น้ำตกแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็พอ ขึ้นมาถึงก็มาฝนจริงๆครับ ช่วงหนึ่งข้างบน ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวหน้าต้อง ลงมาข้างล่างแล้วครับเพราะว่าอันตรายครับ โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแม่กำปองนะครับมากับฝนจริงๆมาถึงข้างบนปุ๊บฝนตกปั๊บนะครับก็ ไม่มีใครเลยตอนนี้ก็มีผู้กองแบงค์อยู่คนเดียวนะครับก็ทางก็ลื่นแล้วก็อันตรายนะครับเดี๋ยวยังไง ขอตัว ลงมาข้างล่างก่อนนะครับเนี่ยดู โอ้ มาฝนจริงๆ ไปลง ไปลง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  ดูทาง โอ้โหทาง โอ้ เป็นไงล่ะ สายเทลสายเทลเป็นไงล่ะ โอ้ย โอ้ย ดูดูดู ทาง ดูทางดูทาง โอ้โหดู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  ไปเว้ยไปเว้ย ดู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  ดูนะครับ ลุยน้ำสิ ตอนนี้ก็ลงมาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ ก็ ทำไมไม่มีใครเลยวะ เขาหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย นี่นี่ ดูไม่มีใครเลยวะ ก็สองแถวหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ เดินกลับกันครับ ไป ต้องลุยน้ำเลย หลังจากที่เดินออกจากน้ำตกมาได้สักพักนะครับก็มาเจอกับร้านนี่นะครับ จุดเช็คอินชื่อดังระเบียงวิวแม่กำปองนะครับ แวะเติมพลังกาแฟสักแก้วครับ อืม ตกอีกแล้วนะครับ ดู อันนี้ก็จะเป็นที่พัก ในคืนนี้นะครับ นี่ไปดูกัน ไปดูกัน คืนนี้ขอออกจากธรรมชาติ เข้ามาในเมืองหน่อยนะครับอ่ะ ขอมานอนสบายๆในเมืองบ้างนะจ๊ะ นี่ ดูนี่ก็หน้าห้อง แฟบ หลงอีกแล้วครับ ก็ต้องถาม ทางเขาครับ Google Map ยังพาหลงครับ ไปดูร้านข้าวซอยกันนะครับ
เก็บไว้
ข้าวซอย เดินไปเดินไป เฮ้ยมีเขาด้วย เออดูข้างหลัง เห็นเขาบอกว่าร้านข้าวมันไก่นะครับแต่ว่าขายข้าวซอยเดี๋ยวลองไปดูกันครับ นี่ ลองดูสิ ได้ไหม พอเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอร้านนี้นะครับพระแพง เราก็เดินชมเมืองกันไปเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะไป ลัดเลาะไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเจดีย์นะครับ โอ้ โอ้ โอ้
Daniel represent. Please review the information on the leaflet in your seat pocket. If you need any
At your destination. May we remind you that this is a non-smoking